ทำหมูหมักนะคะ เราใช้หมูสับครึ่งกิโล แล้วก็เอามาคลุกกับกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็น้ำมันงา แล้วเราก็คลุกนวดไป นวดเพื่อที่จะให้เนื้อหมูมีความนุ่มนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปสักนิดนึง เพื่อให้มีความนุ่มขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำเปล่า มีเนื้อหมูแห้งๆมาหมูก็จะมีความกระด้างนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง แล้วก็นวด นวดให้น้ำแห้งไปเลย เข้าไปในแทรกไปในเนื้อหมูนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นสันคอหมูก็จะมีมันนิดๆนะคะ นวดเพื่ออะไร <laughs> เราจะทำข้าวต้มหมู ก็นวดแล้วก็หมักค้างคืนไว้ หมักค้างคืนเข้าตู้เย็นไว้ เข้าฟรีซไว้ เช้าเราก็จะทำข้าวต้มหมู หรือใครจะเอาไปทำเป็นหมูก้อนทอดก็ได้นะคะ หมูหมักแบบนี้ก็คือว่าจะมีความหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็มีการปรุงรสไว้นิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็คลุกกับแป้งสาลีสักนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็เอาไปทอดเป็นหมูก้อนทอดนะคะ โรยงาลงไป ก็จะได้หมูก้อนทอดแหละ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นห่อเป็นเกี๊ยวก็ได้นะคะ ห่อเกี๊ยวก็คือเป็นหมูที่หมักเรียบร้อย ทำอะไรก็ได้เลยนะ สะดวกดี คือหมักแล้วก็ให้ได้สัก 30 นาที 1 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็เอาไปใช้ได้ หรือถ้าเรามีเวลาก็หมักค้างคืนไว้เลย แล้วเราก็เอาไปใช้ ก็จะได้หมูหมักนุ่มๆ หอมอร่อยนะคะ เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราอยากจะทำอะไร ไปใส่ในผัดผักก็ได้ หรือว่าจะทำข้าวต้มหมู เอาไปทำเป็นหมูทอด เป็นปั้นเป็นก้อนๆทอด หรือจะเอาไปทำเป็นโจ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราทำเป็นสับแบบไม่ละเอียดมากนะคะ ถ้าใครชอบละเอียดมากๆก็ต้องสับให้นานกว่านี้ หรือว่าใช้เครื่องบด นี่อันนี้ใช้สับเอาค่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องบด ถ้าใครใช้เครื่องบดเนี่ยจะละเอียดมาก อันนี้ก็ง่ายๆเนาะ แล้วก็หมักเข้าตู้เย็นไว้ ก็เวลาจะใช้เราก็เอามาใช้ ถ้าเราไม่หมักก็จะได้หมูที่แบบว่าไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ แต่ถ้าเราหมักก็จะได้เป็นหมูนุ่ม หมักแบบนี้เอาไปทำผัดพริกหยวกก็ได้นะคะ ก็อร่อยผัดพริกหยวกใส่หมูหมักแบบนี้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ